ออกจริงเลยนะครับ แบบอย่างเงี้ย
มันมีความแตกต่างครับ
ตะลุยฟาร์มนกหงส์หยก ซึ่งมีความสวยงามระดับประเทศทำให้มีรายได้บางเดือนกว่า 6 หลัก วันนี้เราจะพามาชมรูปแบบฟาร์ม การจัดการฟาร์ม ซึ่งภายในฟาร์มมีนกอยู่หลายสายพันธุ์ทำให้มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ซึ่งบางคอกทำรายได้เกินแสนบาทมาแล้ว มารู้จักฟาร์มคุณตะวันท่าฉลอมกันครับ
ตัวนี้เล็กกว่าเขาเพื่อน
ตัวนี้นะ
น้องครับ
เขายังไม่หดเอาละครับ
วันนี้นะครับผมพาลุงตุ้ย
ที่
NOKSPORT นะครับ
อยู่ไกลถึงท่าฉลอมนะแหม
มาถึงท่าฉลอง นะครับ วันนี้มาเที่ยวฟาร์มของคุณตะวันนะครับ
นี่แหละครับ
ปัจจุบันห้องผลิตนี้ได้ตั้งเป็น ไมโครฟาร์มนะครับจากเดิมเป็นนาโนนะครับเดี๋ยววันนี้เราเข้ามาชมกัน แล้ววันนี้
จริงๆแล้วอ่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องลับ
ห้องลับนะครับ
เจ้าของฟาร์มบอกว่ายังไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้แต่ไม่ได้ คือ อยากจะให้คนที่ติดตาม
คือเขาพี่
NOKSPORT เนี่ยอยากได้รู้ไง
ใช่ รายการนี้ให้เฉพาะนกสปอร์ตนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือ ผมเนี่ยเริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยที่กลับมาเล่นจากนกใหญ่มาหงส์หยกเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดปีใหม่มานะฮะก็เพราะน้องคนนี้ครับ
ครับ ฟาร์มนี้เลยโอ้โห
ฟาร์มนี้เลยครับที่เป็นคนจุดประกายให้ผมแล้วก็อีกฟาร์มหนึ่งที่เราเคยไปแล้วคือฟาร์มสุพรรณของคุณเอเป็นสองฟาร์มนี้เที่ยวนั้นเองที่นกที่เป็นการเริ่มต้นที่ผมกลับมาเลี้ยงนกใหม่นะครับ
ฝาก ไปเราไป
ไปลุยเลยครับผม
จุดชนวนเลยดีกว่าคนที่จุดชนวนให้เฮียโบ้ได้ มาเลี้ยงนก อันนี้ป่ะครับคุณตะวันป่ะครับ
คนนี้เลยครับครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ครับ ขี้เลิกหวยรอบนึงครับ
โอ้โห มา
สกปรกหน่อยนะครับ
จริงๆก็มีอยู่หลายนกเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นหงส์หยก
มี กรีนชีครับ
แล้วก็ green cheek เห็นมีเลิฟเบิร์ดอยู่ฝั่งโน้น
แล้วเบิร์ดก็อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
มา วันนี้คนที่ติดตามรายการเราส่วนใหญ่จะเป็นหงส์หยก จะมีอย่างไหนแนะนำพวกเราได้บ้างครับ โอ้มีซากุระด้วย
ฟาร์มนี้นก ตุ้ยเชื่อไหมครับว่าฟาร์มเนี่ยนะครับนกของเขาอยู่ที่บ้านผมทั้งหมดจำนวนกี่ตัวเราสอบถามดูครับ
มีประมาณเท่าไหร่นะครับที่ส่งไป
ประมาณ 40-50 ตัวครับ
40-50 ตัว 40-50 ตัว 40-50 ตัว โอ้โห
ตอนนี้ขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
แสดงว่า นกที่เฮียโบ้ไปต้องร้องเพลงเพราะแน่เลย
อันนี้ fallow ไม่ถึง golden ครับ อันนี้เป็น fallow yellow face
อ๋อ
อย่างนี้เรียก yellow face นะ ครับ
Fallow Yellow Face
อ๋อ
ก็คือ
ถ้า golden ก็จะแบบนี้
อธิบาย Yellow Face หน่อยครับ
Yellow face คือหน้าเหลืองแต่ว่าไม่ได้เคลือบไปทางเขียวครับ ถ้าเคลือบเขียวจะเป็น golden
อ๋อ
อ๋อครับ
golden จะเป็นเหลืองสดแล้วก็จะเป็นโทนเคลือบเขียว
ครับ
เพราะเขาคืออับฝา คู่นี้เป็น Split Texas Clear Body กับ Texas Clear Body ครับ
Texas Clear Body
ครับผม
โอ้สวยมาก
ทำไมมัน ส่งมาจากต่างประเทศได้ไงนะครับ
เป็นสายพันธุ์ของเขาครับ
อ๋อโอ้โหอันนี้สวยมากเลยม่วง
ใช่ครับสีสดมาก
ม่วงนี่แบบเฮ้ย
พ่อแม่สี่ตัวนะครับ
เหรอฮะ เนี่ย
โอเค
ผมชอบสีแบบเนี้ย
ครับเนี่ยผมจองลูกเขาละเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราไปดูตอนจะกลับเดี๋ยวแวะดูลูกนกที่ผมจองไว้นะ
โอ้
ครับลูกของคู่นี้
Texas Clear Body
ครับผม
ลูกของคู่นี้
โอ้โหคู่นี้สวยมากๆเลยนะครับ
นี่อย่างครับเพิ่งจะตีรังครับ
เท็กซัสสวยมาก
อย่างตัวผู้ตัวม่วงตัวนี้เป็น
Split Clear Body ใช่ไหมครับ
Split Clear Body
ๆเดี๋ยวต้องให้
อ๋อ
พี่ศูนย์เก็บภาพตัวนี้สวยมากเลยครับ
ลูกเขาก็ สวยมาก
นี่
คู่ถัดไปก็ใช่ใช่ไหมครับ
คู่ถัดไป fallow ครับ
อ๋อ fallow
คู่นี้คู่รักเลยครับ
โอ้
อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งให้ลูกไม่ต่ำกว่า20
อ๋อใช่
กว่าตัวแล้ว
ลูกหลานเขาอยู่บ้านผมด้วยใช่ไหมครับชุดนี้
บางส่วนครับ
บางส่วนนะ
แต่น้อยครับมีเพราะว่าชุดแรกๆก็คือไปที่อื่นหมดครับ
น้อยนะ
แล้วสายพันธุ์ที่นี่ความต่างจากที่อื่นเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ต่างครับ แต่ว่าเราเน้นจะ ผมเล่นเลิฟเบิร์ดมาก่อน
อ๋อ
ดังนั้นนกที่เราเล่นเลิฟเบิร์ดที่จะขายได้ก็จะเป็นนกที่มีความชัดเจนในส่วนของสีสันของตัวเขา
ครับ
อย่างนกที่ว่าก้ำกึ่งนกด่างนกลายเวลาเราจะไปเข้ากับในบาง mutation มันเข้ากันแล้วลูกไม่สวย เราก็ไม่ทำ
นี่
เลิก
อันนี้คือตัวที่เราต้องการนะครับ คือผมเป็นคนชอบ fallow ที่ลายชัดเจน
อ่า
อย่างอันนี้คือลูกนกนะครับ
อืม
อายุประมาณสัก20
อืม
วัน ลายขนขึ้นดำชัดเจน
ครับ
ครับ อันนี้ก็คือในตะกร้านี่คือนกสองกล่องนะครับ
อืม นี่
นี่คือเหตุผลที่เรามาเล่นหงส์หยก เพราะเขาให้ลูกเยอะ มีความสนุกในการทำอย่างตัวนี้ก็
อ่า
จะเป็น turquoise turquoise คือ สร้อยตรงนี้เขาจะออกสีเหลืองนะครับ
โอ้โห
เห็นแต่เล็กจะดูออกเลยนะครับ
ถ้าใครไม่ชำนาญนะจะมองไม่ออกจริงเลยนะ
ดูออกเลยครับ ครับ
แบบอย่างเงี้ย
มันมีความแตกต่างครับ อันนี้ก็
โอ้ นี่
อันนี้เป็น blue อันนี้เป็น turquoise
โปรดสังเกตคำว่า
โอ้โห
follow นะครับดูที่หางแกนหางเขาจะออกมาให้เห็นเลยนะครับ ที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า
อืม
follow นะฮะแกนแท้เขา
ใช่ไหมนี่เราดู fallow ตอนเด็กๆใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ฟอลโล่นกเด็ก
อันนี้อย่างไซส์จิ๋วอายุ10ประมาณไม่ถึง10
นกเล็ก2 เดือน
วัน
พ่อแม่ที่ฟาร์มนี้ป้อนดีมากเลยนะครับแน่นทุกตัว
ในส่วนของตาก็ชัดเจนอยู่แล้วตาสีแดงแล้วก็ลายปีกที่เกล็ดเขาจะขึ้น
อืม
ขึ้นละ
ทันทีเลย
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะถ้าเป็นในนกกลุ่มกับไอโน่ตรงนี้จะเป็นสีขาว
ใช่ครับใช่ครับพวกไอโน่
อ๋อ ใช่
พวกนกตาแดงธรรมดา
ผม มีอยู่ไอโน่อยู่พี่แจมจองไว้แล้ว
ครับผม
ครับ
ไอโน่ที่บ้าน
แล้วก็ในส่วนของความแตกต่าง ในนกเล็กนะครับ ตัวขวามือของผมอันนี้เป็นลาย normal
โอเคลาย normal
อ๋อ
ลาย normal คือในส่วนของลายเต็ม
ลายเต็มลายเต็ม ลายเต็มตั้งแต่หัวไป
เขาจะมีเกล็ดขึ้นตั้งแต่ที่หัวไล่มาเลยนะครับ
ครับ
ส่วนตัวซ้ายมือในมือผมตัวนี้เป็น opaline fallow
โอ
จุดสังเกตคือเขาจะ
้
หัวจะเปิดหมด
หัวเขาจะเปิดเคลียร์เลยแล้วตรงช่วง rump คือตรงส่วนเหนือตูดนะครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ครับ
ตัวที่เป็น opaline เนี่ยจะไม่มี rump ครับ
อ๋อยังไม่มีล้ำขึ้นก่อน
เขาจะเป็นขนสีเดียวกับด้านหน้าครับ
อ๋อสังเกตลูกนกว่าจะเป็น
อืม
opaline เล็กๆจะเป็นอย่างนี้ก่อนโอเค
ครับผม
โอ้โห
ส่วนนกที่เป็นธรรมดาก็ชัดเจนครับเขาจะมี rump ไล่ลายหลังขึ้นมาเลย
อันนี้คุณตุ้ยต้องสอดดูนี่แหละครับเป็นคนจุดประกายผมก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าอาจารย์แต่เขาไม่ยอมเขาบอ
อืม โอ้โห
โอ้ไม่ใช่ครับ
กว่าเขาเด็กกว่าผมเขาไม่ยอมเป็นอาจารย์
ผมแ
อ
ผม
ค่มือใหม่ครับ
ืม
เขาถ่อมตัว
โอ้อันนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
แต่เป็นคนที่แนะนำวิธีการเลี้ยงผมแล้วก็
ไม่อยากแก่ครับไม่อยาก
ถือว่า
แนะนำผมหาสายพันธุ์คนอื่นเข้ามาเยอะๆนะฮะก็เป็นน้อง
อืม ถือว่าเป็นเซียนสายฟอลโล่ได้เลยเนี่ย
ก็เป็นเซียน ครับแล้วก็เป็นคนแนะนำให้ผมว่าเฮีย
โอ้โห
หาหลายๆบ้านเข้ามาแล้วเฮียจะได้ศึกษาและรู้เอง
อื
นะฮะก็คือเขาไม่ปิดกัน
ม ครับ
เป็นบางที่เนี่ยที่เมื่อก่อนผมเคยรู้จักบางคนเนี่ยคือเขาจะเอาแต่บ้านเขาให้เราอย่างเดียวบ้านคนอื่นน่ะจะบอกว่าไม่ดีหมดไม่ดีหมดไม่ดีหมด
อืม อืม
นะฮะไม่ว่าจะนกเป็นฟอลโล่หรือจะสายสีหวานหรือจะเป็นสายไอ้พวกลูกกวาดต่างๆอะไรกันบ้านนกมันจะมีผมมองว่าไม่ถูกต้องนะต้องแบบน้องเขาคนนี้ครับ
ครับ อืม อืม ครับ
คือ ไม่ได้ว่าเขาขายผมคนเดียวเขาแนะนำผมไปซื้อที่อื่นเข้ามาด้วย
อืม
อันนี้ผมมองว่าน้องคนนี้น่าคบมากน่าศึกษามาก
ใช่ พอถึงเวลานี้สายพันธุ์เฮียโบก็มีจากทั่วประเทศมารวมอยู่ที่ฟาร์ม
ครับผมตอนนี้ผมมีน่าจะมีประมาณ16บ้านได้แล้วอะ
อืมครับ
นะฮะไม่รวมที่ สั่งพรรคพวกเอาเข้ามาด้วย
อืม
นะครับวันที่30เนี่ยผมจะไปรับนกที่มีนำเข้ามา
อ๋อ
30เนี่ยนะ 30เนี่ยพอดี30เนี่ยผมติด
โอเค ให้ทีมงาน NOKSPORT ไปด้วยได้ไหม
แล้วก็ พอดีเราต้องมีไป
อ๋อเราเดินทาง
ทำรายการที่สกลนคร
แหม
นะครับผมอาจจะให้เขาฝากเขาไว้ก่อน
เสียดายเสียดาย อะไรครับ ครับ
นะครับแต่ให้เขาส่งรูปส่งกล่องมาให้ดูก่อนเป็นรางนำเข้าจากเมืองนอก
อ่า อืม
นะครับทีแรกนัด 28วันนี้เขาเลื่อนไฟครับผม
โอเคเลย ได้แล้วครับ แล้วฟาร์มนี้มีอะไรเด่นๆอีกเนี่ยผมรู้ว่าอาหารนี่อาหารไม่ธรรมดาที่นี่
มีแต่ อาหารใช้ผสมเองครับเพราะเราลดต้นทุนครับ
นะ อ่านี่
เพราะว่าอันดับแรกคือผมเลี้ยงนกตลาดครับ
ครับอืม
ก็คือเมื่อต้นทุนต่ำถึงจะมีกำไรครับ
เรื่องการสูตรอาหารผสมบ้าอาหารเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้
ครับ
ว่าที่เนี่ยเขาใช้อาหารแบบไหนในการลดต้นทุนแล้วคุณภาพนี่ดีมาก
คุณภาพ
ปีนี้ได้เป็นแสนละ
เอาเป็นตัวแล้วด้วย
นี่ครับ แค่คู่เดียวก็ผลิตเงินแสนได้แล้ว
พอดีเลยครับ
สีนี่คืออะไรตัวนี้
อันนี้เป็น fallow split cinnamon และตัวเมียเป็น blue pied split fallow ครับ
ให้ลูกเป็นไงบ้าง
ให้ลูกมีทั้ง ตอนนี้ที่ได้ก็ได้แค่ fallow แล้วก็
ได้ลูกตาแดงเลยเหรอ
ได้ลูกตาแดงเลยครับ
เฮ้ย จากพ่อแม่ที่ดูแบบธรรมดาอย่างเงี้ยนะแต่มีสปิท
ไม่พ่อตาแดงครับแม่ split ตาแดงครับ
อ๋อพ่อตาแดงแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ
อืม เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
โตเป็นตัวแล้วดีใจ
โอเค
โอ้
เยี่ยม
cinnamon เลยใช่ไหม
ครับ
ตาดำนะตาดำ cinnamon
แล้ว cinnamon จะตัวผู้ตัวเมียได้หมดเพราะเขาจะ split blue split fallow
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อนี่เป็นเสียงลิงใช่ไหม
คู่เดียวนี้ผลิตได้เป็นแสนแล้วใช่ไหมนะปีนี้
ใช่ครับ ปีนี้ได้อันนี้เข้าที่4แล้วครับ
เข้าที่สี่แล้วอ่ะ
ครับ
โอ้
คือว่า พ่อแม่คู่นี้ปีนี้ได้หลักแสน
อืม โอ้โห
ได้ตาแดงไปกี่ตัวแล้วครับชุดนี้
ตาแดงได้มา2ตัวเองครับทั้งปี
อ่า
ตาแดงปล่อยไปตัวอะไรตอนนั้นที่ปล่อย
ตาแดงเขียวที่เป็น split blue
อืม
ผมได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวผู้ผมขายไป 20,000ตัวเมีย
อืม
ขายไป 12,000
อืมก็32,000ละ
32,000 ครับ
เออ
อืม
แล้วก็ตาดำน้องเพชรแบ่งไป2คู่คู่ละ 20,000 อีกคู่หนึ่งหมื่นเขาขอ 18,000
หงหยกทั้งหมดนี่มีประมาณกี่คู่ครับ
ผมยกตอนที่ผมเหลืออยู่ห้องนี้21คู่ครับ
เฉพาะห้องนี้นะ 21 คู่
เฉพาะห้องนี้ครับเพราะส่วนมากผมเป็นแค่กรงเพาะหลังจากเพาะเสร็จเราพ่อแม่ไปบินห้องนู้นครับ
อ๋อ อ๋อพ่อแม่ไปรีแลกซ์แล้วก็จับควายใหม่อะไรใหม่ก็แล้วแต่
คือเรา ไม่ได้เน้นเพาะ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ดูห่วงขาแล้วก็จดสมุดเอาครับ
อืม
โตมเหลือตัวนิดเดียวเองครับ
ที่แม่เขา
แม่เขาครับ
อ่า เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัว
นี่ครับ
หน้าใหญ่มาก
อ่า
ปกติอังกฤษจะเลี้ยงไม่เก่งนะแต่นี่
โตม
ครับ
เขาเอาอังกฤษมาเลี้ยงลูกฟอลโล่ด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า อ๋อ
โอ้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 
แล้ว
กัดครับ
อืม โอ้
เอาอังกฤษมาเลี้ยงลูกฟอลโล่ด้วย อ่า
เลี้ยงได้ครับพวกนี้
มันตีกลับนะสมัยก่อนนี่เขาเอาฮอลแลนด์เอาหงหยกเล็กเนี่ย มาเลี้ยงลูกให้อังกฤษยุคนี้มีการหวนกลับแล้ว
อืม อ๋อ นะครับ
<laughs>
เขาเลี้ยงลูกดีครับ
แล้วมันจะเข้าคู่กันง่ายไหม
ง่ายมากครับ
ระหว่างอังกฤษกับฮอลแลนด์
ไม่ยากเลยครับ แต่มันจะมีปัญหาถ้าเราใช้ฮอลแลนด์ตัวผู้
อ่า
เอ้ยไม่ใช่ผมพูดสลับถ้าเราใช้อังกฤษตัวผู้
นะครับ
จะมีปัญหาเพราะว่าฮอลแลนด์ตัวเมียเขาเล็กเวลาเขาโดนทับ
อ่า
อาจจะไม่มีเชื้อ
หงส์หยกเป็นนกที่ขึ้นทับ
ครับ
ครับผมเมื่อเขาขึ้นทับเขาจะแบะซ้ายแบะขวาไงครับ
อืม
มันจะทับไม่ติดครับไม่ค่อยมีเชื้อ
อืมอ้าวแล้วเขาจะทำยังไงให้ได้ระหว่างเอาอังกฤษมาเพื่อที่จะได้
ง่าย
ฮอลแลนด์สีใหม่
ง่ายสุดเลยคือการใช้อังกฤษตัวเมียครับ
อ๋อใช้อังกฤษตัวเมียนะครับ
ครับแล้วเราใช้ฮอลแลนด์ตัวผู้เพราะนกเล็กไม่มีผลครับ
โอ้ อื
ยัง
ฮอลแลนด์
ม
ไงก็เข้าได้
เขาทับขึ้นหลังได้หมดครับ
ครับอ๋ออังกฤษตัวเมียนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่หลายๆคนอยากจะทำสีใหม่ๆขึ้นมาโดยเอาสีของอังกฤษเข้ามาผสมในฮอลแลนด์
ครับ
อ๋อใช้ตัวเมียนะครับ
โอ้โหสูตรอาหารที่นี่นะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีหลักๆคือไข่ นะครับอาหารไข่ของนกแก้วนะครับที่เขาซื้อมาลงทุนฟาร์มที่ลงทุนสูงมากทั้งอาหารไข่ทั้ง พวกกริดนะฮะ
อ่า
พวกกริดพวกแคลเซียม แล้วก็น้ำวิตามิน สมกับฉายาของเขานะฮะที่นี่นะฮะเขา เลี้ยงนกเนี่ยเขาไม่ได้กำไรเยอะหรอกครับผมดูแล้วเพราะว่าเขาลงทุนกับอาหารกับพวกยาเยอะต่างๆวิตามิน
วิตามิน
มันยังเพิ่งกินอาหารได้ไม่กี่วันครับ
ยังไงเดี๋ยวเรามาอีกนะครับเพื่อที่จะให้ดูพ่อแม่นกพอดีวันนี้เรามีธุระแล้วเราจะไปธุระกันต่อ
เดี๋ยวชมเรือน
มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับวันนี้
ใช่ ไป
นี่ครับ
อันนี้ห้องพักนกครับแล้วก็เลี้ยงเลิฟเบิร์ดเล่นๆครับ
อันนี้ห้องพัก นะครับ
นี่ตกไหนเลย
จัดกรงได้สวยมากครับใช้พื้นที่ได้เต็มรูปแบบมาก
ผมมือสอง ซื้อมือสองมาตก250รวมทุกอย่างครับ
เต็มรูปแบบ
พร้อมรังพร้อมอะไร พร้อมรางพี่ไม่ได้เลย
สวย อยู่ทั้งปีด้วยนะ
ดีครับ
ตัวนี้เป็นลูกแท้หรือลูก
ลูกแกครับ มันไม่ขึ้นเลย
พอดีเห็นที่กรงที่เลี้ยงไว้ทั้งสองห้องนี้นะฮะ จะมีปัญหาเรื่องมดหรือไม่ครับมีวิธีแก้ไขยังไงครับช่วยแนะนำ
ไม่ ไม่มีครับเพราะว่าที่ทางฟาร์มจะใช้ยาพ่นฆ่าแมลงทุกอาทิตย์ครับ ราดพื้นเลย ยาจะเป็นฟูคิว แล้วตัวนี้เราผสมในอัตราส่วนที่บางนิดนึงเราสามารถพ่นโดนนกได้ด้วยก็เป็นการฆ่าไรฆ่าแมลงในตัว
ตรงนี้เหรอฮะอ๋อนกไม่เป็นอันตรายต่อนกนะครับ
ไม่เป็นครับใน
โอเค
ปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าทั้งมดทั้งไรเนี่ยจะไม่มากวนนกเลย
ไม่มีครับอย่างที่เราอยู่ในห้องเนี่ยเรา
ไม่มีเลยไม่มี ใช่ใช่
สังเกตได้ในห้องผมไม่คันเลย
ไม่มี สบายสบายโปร่งโล่ง โอเคนะครับแล้วก็ ในวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คือจะมาดู ลูกนกที่มีออเดอร์กับคุณไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพิ่ว่าจะเลยมาแถวนี้หาอาหารทานก็เลยขอขึ้นมาชมโรงเรือนสักนิดหนึ่งปกติ ก็ไม่ให้ใครขึ้นมาถ่ายทำง่ายๆยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ
ไม่เคยให้ใครมาเลยครับ
ไม่เคยเลยนะยืนยันว่าไม่เคยใครมานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรติทางรายการนกสปอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เกียรติทางคุณตุ้ยแล้วก็เฮียโบ้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเทปนี้นะครับลุงตุ้ยนกสปอร์ตก็ตามเฮียโบ้นกสปอร์ตนะครับมารับนกที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้ชมกันนะครับสำหรับความรู้เจาะลึกกว่านี้นะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยกลับมาอีกแน่นอนนะครับ ฝากติดตามนะครับอยากซื้ออยากขายที่ตลาดนกสปอร์ตแห่งนี้ครับเปิด 24 ชั่วโมงนะครับยังไงก็ ยิง QR Code เข้ามาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ